ผัดเสร็จ
ก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
ไม่นานเกินรอหรอก
ไม่นานเกินรอ
เดี๋ยวผัดพริกขิงเสร็จก็แกงแล้ว
ยังไม่ได้แกงไม่เหรอ
ยัง
แล้วเมื่อไหร่อ่ะถาม
วันเนี้ย
ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมง
ไม่เกินวันเนี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตี 3อันนี้เราก็จะมาเปิด ให้ FC รับรู้ว่า ร้านเพื่อนๆนะเนาะเจ๊อ๊อด
ใช่ ตลาดเดียวกัน
สวัสดีเจ๊อ๊อดก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ก็ บอก FC บอกว่าให้ช่วยดูให้หน่อยว่าเนี่ย ในตลาดเจ๊อ๊อด มีของดีๆมีอะไรตรงไหนมั่ง
มีเยอะเลยมีแต่ของดีๆสดๆ
ปลาทอดร้านเจ๊อ๊อดนี่อยู่ตรงนี้นะร้านเจ๊อ๊อดอยู่นู่น นี่เจ้าของนี่พี่คนนี้เจ้าของ
เขาเรียกว่าปลาพัดลมนะเนี่ย
แล้วนี่เห็นเขาเปิดพัดลมนี่ไม่ใช่เขาเป็นคนขี้ร้อนนะ
เปิดให้ปลา
เขาเปิดให้ปลา เจ๊อ๊อดวันนี้เขามีปลาอะไรมั้งเจ๊อ๊อดกำลังเลือกปลาปลาจวดป่ะนะ
ปลาจวดปลาจวดสวยนะ
อันนั้นปลาจวด เออนี่ปลาจวด
สวย
นี่ปลาจวด
สะอาด
แล้วตะกร้านู้น
อันนี้
เข่งนู้น
ปลาช่อนแต่มันเป็นอย่างนี้เป็นตัวไม่ได้เป็นชิ้น
กระจาดนู้น ปลาช่อน
ใช่ที่ซื้อเป็นชิ้น
แล้วนี่ปลาสลิด
ปลาสลิด
แล้วนี่ปลาดุก
ปลาดุก ทาน3ถุงเลย
นี่ฮะ ที่อร่อยอร่อยเนี่ยตลาดนี้มีแต่ของดีๆเนาะ
เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก่อน
ตลาดนี้มีแต่ของดีๆ <laughs> พวกเราอาจจะเห็นพี่เนี่ยแหละเขาก็ไปอุดหนุนเจ๊อ๊อดนี่แหละ
หมอน เอาแกงเขียวหวานปลากรายฟักนะ
ก็มี
ฟัก6 โล
นอกจากนี้แล้วในแต่ละวันก็มีปลาประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ปลา 3 กะทิ3แต่ก็ไม่ต้องเผ็ดหรอกคนไม่เอาเผ็ด แล้วอะไรวะผัดพริกขิงถั่ว
นี่เปิดเผยอ๋อลืมเปิดไฟให้เพื่อนๆดู
3 โลครึ่ง
เอาเปิดแล้วนี่หว่า
ก็ไม่ต้องเผ็ดเหมือนกันนะ
<laughs> เปิดไม่แรงเปิดแรงแล้ว นี่ฮะ บรรดาปลาที่เจ๊อ๊อดก็ซื้อไปทอดนี่แหละ
เอา เฮ้ยเอานี้นะ
นี่
2 อัน
วันนี้เนี่ยเหมาไปประมาณนี้
ของ
เปิดเผยเสียง ที่ FC บอกว่า สัญลักษณ์ ถ้าผมมาตี 3เนี่ยนะให้ดูเนี่ยเขาจะเผาตอนตี 3นะเพื่อนๆที่มาของเสียง เจ๊อ๊อดเดินไปซื้อวุ้นเส้นละ เผาขาหมู แล้วตรงนี้เนี่ยร้านผักที่สวยงาม ผมก็อุดหนุนพี่เขาไป ทำกับข้าวเนี่ยผักของที่นี่เจ้านี้เขาสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ นี่ครับ นี่สั่งได้นะสั่งเข้าไลน์เจ๊อ๊อดแล้วสั่งได้ เสร็จแล้วปลาพี่เขาก็จะมาส่งแบบนี้แหละเดี๋ยวเจ๊อ๊อดก็จะจัดการแช่น้ำเนาะ
ไม่รู้ จดไว้แล้วกัน ใช่ใช่
ล้างฝุ่น ปลา ได้มาพี่คนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
เนี่ยปลาช่อน
ร้าน อันนี้
อ๋อเขาชื่อชาญชาญวิชาญ
ร้านลุงชาญ ลุงชาญเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นแวบๆก็เดินมาซื้อกับข้าวอ่ะ
เดินเดินทั้งวัน
เดินมาซื้อกับข้าวเจ๊อ๊อดตรงนี้แหละลุงชาญ ลุงชาญไม่ค่อยพูด เมื่อกี้จะ
พูดเหมือนกัน
ถามหน่อยว่าขายยังไงขายยังไงแกแบบเขินๆนะป่ะ
<laughs>
นี่ปลา นี่
พูดแซวเก่งเขาอะ
เจ้าเก่งด้วย
ใช่ ดูดิตัวเบลอเลย
ใช่
ตอนไม่ทอดก็ใหญ่
แกของดีเนาะแกคัดของมาได้เอาของดีๆมา
ใช่ใช่
เพราะนั้น FC ที่บอกว่า ปลา โดยเฉพาะครูตั๊กเนี่ยจน FC แซวแล้ว อย่างอื่นไม่ชมมาชมว่าปลาอร่อยอร่อยมันอยู่ที่ทอดด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่า
ใช่ถ้าแรงไปก็ไหม้อีก
ไปซื้อ มันเทคนิคการทอดด้วยนะปลาเนี่ย ทอดไม่เป็นก็หมดอ่ะ ความอร่อยหมดหรือว่าเนี่ยการทำเนี่ยพอซื้อมาแล้วทำยังไง
แช่ไว้ก่อน
ทำไม่เป็นมันก็ไม่อร่อยมันก็ไม่สะอาด
เอาแช่ไว้ก่อน
เมื่อคืนครูตั๊กบอกว่า อุ้ยตูที่ลืม ครูตั๊กฝากแหนมมาให้ไม่เป็นไรเดี๋ยววนกลับมาใหม่
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องอาจารย์
มาเขาฝากแหนมมาบอกฝากแหนมมาให้เจ๊อ๊อดชิม
ไม่เป็นไรถ้าแหนมเอามาออสก็ต้องมาทอดไข่หรือมาผัดข้าวพวกอะไร
ลืมหยิบมาเฉย ก็ใช่ไง
แต่
ก็เอามาให้ชิม
ดิบๆออสไม่กล้าทานเมื่อก่อนชอบมาก
ได้ใช่
เดี๋ยวนี้รู้เยอะแล้วนะ
แต่ว่า FC ที่เขาไม่เคยกินดิบเลยอ่ะพอเขาเอาของครูตั๊กไปเขาจะกิน
แต่ดิบอร่อยกว่า
เดี๋ยวลองเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมา
ไม่เป็นไรอาจารย์
ลืมพอนึกถึงว่า ครูตั๊กเขาพูดว่าเอาปลา
จะทำอะไรก่อน
เจ๊อ๊อดมากินด้วยนะ
จะทำอะไรก่อน
อย่างละตัวแล้วก็ เอาแหนมไปฝากเจ๊อ๊อด
จะทำอะไรก่อนดี
เดี๋ยววนมา ปลาเนี่ยแช่สักพักหนึ่ง
โดนความร้อนนานไง
อันนี้น้ำมันปาล์มใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้แพงกว่าน้ำมัน ถั่วเหลืองแล้วนะ
อ๋อน้ำมันปาล์มเนี่ยนะ
ใช่ราคาสูงกว่าเขาว่าปาล์มไม่ออกผล ไม่ค่อย
ทอดปลากับผัดเจ๊อ๊อดใช้น้ำมันคนละอย่างเนาะ
คนละอย่าง
ผัดเจ๊อ๊อดใช้ฝาเหลือง ถ้าทอดนี่จะใช้เนี่ย น้ำมันปาล์มฝาเขียว เตรียมทอดปลาครับ
เนี่ยเราซื้อมาเราก็ต้องมาขูดๆก่อนผิวมันอะนะบางที
โอ้ปลาช่อนมา
เกล็ดเขาก็ทำ เยอะๆอย่างว่า
ตัวใหญ่
ใหญ่มาก ตั้งไว้ตรงนั้นเลย โหใหญ่มากเลยตัวนี้
ได้ครับได้ครับ ได้เลยได้เลย
ไม่อยากติด ไม่อยากติดกล้อง อาจารย์หลบกล้องไปหน่อยก็ได้
อืม
เนี่ยปลาซื้อมามันก็มีเกล็ดๆอ่ะนะ
อันนี้อะไรนะปลาจวด
ปลาจวด ตัวสวยมาก เนี่ยเห็นไหมมีเกล็ดนะ เนี่ยถ้าเราไม่ขอด
เดี๋ยวมันไปทิ่มปากคน
ใช่เวลาทอดแล้วมันก็ไม่ดูไม่ดีอ่ะ เนี่ยดูดิเกล็ดเยอะเลยอ่ะ เสียเวลาเงี้ยนะ
แล้วก็ทอดเรื่อยๆนะเทคนิคของเจ๊อ๊อดคือ นี่ตั้งใจไม่ให้ไฟเบาๆ
ใช่ถ้านั่นเกินแล้วเดี๋ยวมันแบบว่ามันข้างนอกมันจะไหม้เลยอะข้างในไม่สุก
ข้างในไม่สุก
ใจน้อยมากแล้วทอดปลาเนี่ย ทีนี้กะกับแบบกะกับอย่างอื่นไงนะบางคนเขา
ก็ที่อื่นก็50
ไม่รู้อ๋อก็ไม่
ผมเห็น ร้านที่บรรดาที่ผมไปถ่ายครับ ถามเพราะว่าเขาก็เลือก
ใช่เราเอาไซส์ใหญ่ๆอ่ะใช่
สวยๆเนาะ เขาก็ขาย50
มันมีเนื้อหน่อยถ้าเล็กๆก็ไม่มีเนื้อ
ค่าแก๊สล่ะค่าน้ำมันอีก
ใช่น้ำมันทอดหนเดียวก็ทิ้ง
แล้ว เจ๊อ๊อดทอดหนเดียวนะเนี่ยอย่างเห็นเนี่ย
แล้วมันสวยด้วย
ถ้า
ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะมันสวยด้วยจานเราเวลาเราทำขายอะเนาะ
เอฟ ฮะ
เจอคนแบบ ทอดแล้วไม่สวยไม่สวยใครจะซื้อเป็นเราเป็นเขาเนาะ
ทอดแล้วก็จะดูให้ดูน่ากิน
ใช่
ซื้อมาแพงแล้ว นี่เจ๊อ๊อดเอาให้ดูทำเสร็จแล้วปลาจวด
เนื้อเยอะนะปลาจวดเนี่ย
ฮะ
อืม
ถึง FC มาบอกว่า อาจารย์อะไรเจ๊อ๊อดเขาซื้อมาแล้วเขาแค่มาทอด
อืมใช่ใช่
ปาพูดอย่างนี้ จะ
เขาบอกอย่าบอก
เจ๊อ๊อด มีฝีมืออะไรไอปลาเนี่ย
เออก็แค่ทอดปลาเนี่ย
แค่ทอดปลาเขาพูด
มีคน
ใช่ไหมเห็น
มีคนใช่ใช่มีคนนึง
เนี่ยก็เลยถ่ายยาวๆเนี่ยเอามันแค่ทอดไหมล่ะ
เขาบอกมาดูที่ร้านอ๋อแบบท้าให้มาดูว่ายังไง <laughs> นู่น
คือคนที่ไม่รู้เรื่องการทำครัวเนี่ย ก็แค่เอามาใส่เอากระทะตั้งน้ำมันใส่แล้วก็ทอด
ใช่ใช่
ถ้าคุณเอาแค่ว่าใช้น้ำมันผิดอ่ะคุณก็ไม่อร่อยละ
ใช่
คุณไปเอา ไม่ได้ใช้น้ำมันปาล์มทอดอย่างเงี้ย มันก็ไปคนละเรื่องละ แล้วเอามาแล้วตั้งแต่เลือกปลาเนี่ยวันนี้ถึงเปิดกล้องให้เพื่อนๆดูว่าตั้งแต่เจ๊อ๊อดเขาเลือกปลา
อืม เอาตัวอ้วนๆเนื้อเยอะๆแต่เวลาชั่งหนักโล
เลือก ใช่ ไปเลือกปลาผอมแห้งแรงน้อยมา
ใช่
นะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ทุกตัวไว้หยิบหั่นหยิบปาดหยิบบ้างไม่ใช่ กรีดเอาหาเอาเกล็ดออกเอาอะไรออก อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆว่าเอาคลิปนี้ก็ใช่ดิตั้งใจถ่าย
มาดูแอบมาก็ได้
ไป ย้อนดูคลิปก่อนหน้าก็ได้เพราะว่า
ไม่ใช่แอบมาก็ได้จะได้เจอกัน
แอบมาดูก็ได้
มันเคยทำอ่ะนะใครจะว่าไงมันเคยอย่างนี้อ่ะ
ประมาณนี้ สีมันอย่างนี้เพราะว่าน้ำมันใหม่เนาะ
ใช่มันจะขาวสวย
สีขาว
ใส่หมูสับใส่หน่อย
สวยแล้ว
เดี๋ยวจะ
หอมด้วย
เอียงเกิน เนี่ยหันทางโน้นทิ้งทางนี้ทิ้งร้านที่ร้าน
<laughs>
<laughs> จานนิดนึง
ปลาจวด
ระวังนิดนึง
งวดนี้ปลาจวด
เดินกระเด็น
วันนี้มีสองปลาเหรอ
สามปลา
แล้วก็ปลาช่อน
ปลาทอดอย่าง
เห็นกล้องดุกดิกดุกดิกนี่คือกระเด็นนะ
กระเด็นกระเด็น
<laughs> กระเด็นโดนแขน
ไม่เหลืองแทบ ถ้ากลับนะแบบเละเลยอ่ะ
ปลาจวดใช่ไหม
ใช่ปลาทุกชนิดอ่ะต้องให้อีกแถบสุกก่อนถึงจะกลับได้
คือพอลงมาแล้วต้องให้ ด้านนั้นสุกก่อน
ใช่ ใช่ถึงจะกลับมาอีกข้างได้
ไปกลับเร็วมันเละเลย
ใช่
นี่ปลาจวดฮะปลาจวด สวยแล้วปลาจวดเรา
มีลูกค้าแล้วก็เหนื่อย ขายคนเดียวก็อย่างเงี้ยนะ
ปลาจวดครับ
ผัดเสร็จ
แล้วต้องรออีกครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
ไม่นานเกินรอหรอก
ไม่นานเกินรอ
เดี๋ยวผัดพริกขิงเสร็จก็แกงแล้ว
ยังไม่แกงไม่ใช่เหรอ
ยัง
แล้วเมื่อไหร่อ่ะถาม
วันเนี้ย
วันนี้กี่โมง
วันเนี้ย
วันนี้กี่โมง
ไม่เกินวันเนี้ย
ไม่เกินวันนี้
ลูกค้า
แบบนี้ก็ไม่รอ
เจ้าประจำเจ้าประจำ
นี่ไงถั่วผัดพริกขิงก็น่ากินเหมา
อะไรครับ
ถั่วผัดพริกขิงหมูสามชั้น
ปลาจวดพร้อมปลาสลิดเตรียมขึ้นฮะ
ยังสุกแถบเดียวเอง
อ๋อไปอีกหน่อยเนาะ เจ๊อ๊อดเขาไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
อันนี้นะ โดนอาจารย์นะ
ปลาจวดเนื้อเยอะเนาะ
เนื้อเยอะกว่า อร่อยด้วย ไม่เค็ม
กินกับแกงเจ๊อ๊อดนี่แก้มกัน
ใช่
เข้ากัน
อันนี้เขาตั้งถาวร
สวยเลย สวยเลย อันนี้ปลาช่อนลงฮะ
เนื้อแดดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียวลงแล้ว ปลาสลิดปลาจวดเสร็จแล้วอันนี้ปลาช่อน
ก็ทอดสลับไปสลับมาไงบางคน
ฮะ นี่ปลา อันนี้คือปลาช่อน ปลาจวดแล้วก็ปลาสลิดเดี๋ยวครูตั๊กก็สั่งแล้วก็ มี FC พี่เจี๊ยบ ก็สั่งเดี๋ยวจัดชุดครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการปลาวันนี้พาไปดูแหล่งต้นกำเนิดเลยว่าเจ๊อ๊อดเอาปลาตรงไหน แกไปเลือกเองกับมือไง อาศัยว่ามาแต่เช้ากว่าเพื่อนก็เลือกได้หัวพุงหัวมันมา นี่ปลาทอดปลาทอดมาถึงบ้านแล้วครูตั๊ก request เอามาให้ได้นี่ฮะ ปลาสลิดกับปลาจวด
อเมริกา
ครูตั๊กจกไงครูตั๊กกินกับข้าวเหนียวเหรอ
นี่จะไป
อืมกับข้าวเหนียวอร่อย
กินตโล
ข้าวเหนียว ปลา
ไอ้ดันโลนี้
ผัก
อืม
และนี่อะไรปลาร้าบอง
อ่า
แจ่วปลาร้าบองแม่วิลาวันที่อุดร
ตอนนี้ละวันที่อุดร
ที่อุดร
เพื่อนๆสามารถสั่งได้นะฮะอร่อยมากมีแต่สมุนไพร
นี่ฮะ ใครสนใจก็นี่
หัวใจ
โทรสั่งไปตามนี้
ครับ
อร่อยค่ะขายดีมาก FC
อืม
สั่งซื้อเยอะ เยอะเลยเนี่ยไข่เจียวแหนมของคุณตั๊กนะคะ อร่อยมากพี่โทษนะ
เอ้า
ซุปมะเขือคุณตั๊กทำเอง มะเขือซื้อมาจาก ทุ่งอยุธยา
ยา
สะเดาอะไร
จกปลาเนี่ยกินปลาสลิดไม่กินปลาจวดเหรอ
สะเดา
อืม
ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปปลาทอดบ๊ายบาย